วันนี้ตัวดิฉันเองนะคะ ดารวรรณ ต๊ะปินตาก็ได้ รับมอบหมายจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้มาเล่าถึง อาจจะเป็นเบื้องหลังนะคะของการได้รับการพิจารณารางวัลพยาบาลจิตเวชดีเด่น สาขาวิชาการประจำปี 2556 นะคะ ซึ่งก็เพิ่งได้รับรางวัลผ่านไปเมื่อวันที่ 4 กันยาที่ผ่านมานี้เองนะคะ ถ้าจะถามถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ดิฉันก็เรียนได้เลยว่ารู้สึกยินดีมาก รู้สึกดีใจมากนะคะ แต่มากกว่านั้นดิฉันรู้สึก ขอบพระคุณคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านคณบดี แล้วก็ทีมผู้บริหารรวมทั้งพี่ๆน้องๆในกลุ่มวิชาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิตนะคะ ที่ได้สนับสนุนให้โอกาสนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ งานในหลายๆส่วนในช่วงเวลาที่ดิฉันเองทำวิจัยหรืออื่นๆนะคะ ก็รู้สึกยินดีมาก รู้สึกว่า มี กลุ่มนะคะงานโดยเฉพาะสมาคมพยาบาลจิตเวชแห่งประเทศไทยได้รับรองว่า งานที่ดิฉันทำมาอย่างต่อเนื่อง มาถูกทางแล้ว แล้วก็เป็นงานที่ สามารถที่จะเป็นประโยชน์และพัฒนางานในวิชาชีพ ดิฉันยินดีในส่วนนี้มากกว่าค่ะ สำหรับ แรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าความตั้งใจในการทำงานเนี่ยของดิฉันเองเกิดมาจากไหนเนี่ย ดิฉันคิดว่า เนื่องจากสาขาเป็นสาขาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิตนะคะ ก็ มีจุดศูนย์กลางของเรื่องอยู่ตรงที่จิตใจของคน พฤติกรรมของคน อารมณ์ของคนนะคะ ก็คิดว่าความตั้งใจของดิฉันเองก็คืออยากจะทำให้คนยิ้ม แล้วก็มีความสุขนะคะ มีสุขภาพจิตที่ดี ในกรณีที่เขาเจ็บป่วยไปแล้ว ก็อยากจะทำให้เขาลด ความไม่สุขสบายต่างๆลง ก็มีเป้าหมายตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดิฉันคิดว่า ทำงานด้วยใจทั้งหมดที่มีอยู่ อย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นธรรมชาติของตัวเอง ใช้ตัวเองเป็นสื่อในการเรียนการสอนด้วย แล้ว มี ความตั้งใจไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าหากตัวเองไม่ได้เป็นสิ่งใดก็จะไม่พูดสิ่งนั้น ดังนั้นก็พยายามที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะบอกอยากจะเล่านะคะ ดังนั้น หนังสือหรืองานวิจัยที่ทำมาต่อเนื่องก็คือเรื่องของการปรับความคิดและพฤติกรรมเพื่อลดอาการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์ทางลบอันนี้ก็ตัวเองก็พยายามใช้กับตัวเองตลอดแล้วจากตัวอย่างเหล่านี้ล่ะค่ะไม่ว่าจะกับนักศึกษาหรือกับคนไข้ก็จะได้ใช้สิ่งนี้แล้วก็มีความตั้งใจอย่างสูงสุดที่อยากจะให้ตัวเอง เป็นประโยชน์ต่อ งานวิชาชีพสังคมแล้วก็ประเทศชาตินี่ก็เป็นความตั้งใจสูงสุดจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะถ้าจะถามว่าอยากจะฝากอะไรไว้ ในการทำงานให้กับรุ่นน้องๆหรือผู้ที่สนใจเนี่ย ดิฉันก็กล่าวได้ว่า รับผิดชอบค่ะในงานที่เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็ เป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็จริงใจแล้วก็ ตั้งใจทำงานในงานที่รับผิดชอบได้อย่างดีแล้วรางวัลหรืออะไรอื่นๆเนี่ยมันจะตามมาเอง ดิฉันไม่เห็นด้วยกับการที่จะตั้งหน้าตั้งตาเพื่อล่ารางวัลหรืออะไรแต่ดิฉันเห็นว่า รางวัลเป็น by product ที่จะได้จากความตั้งใจในการทำงานอย่างจริงใจแล้วก็ด้วยธรรมชาติของตัวเราเองค่ะขอบคุณค่ะ